สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง JUNE of God นะครับ วันนี้จะพาไปตีครับ ตีเหมือนเดิมประจำช่องวันนี้อินเยอะด้วย อินเยอะด้วยวันเนี้ย ไม่ธรรมดา อินเยอะจังว่าวันเนี้ย ใครมีรถเมย์เบิกรถเมย์เลย เย็ด แล้วกูไปทำที่อะไรตรงนั้นน่ะนะกูละงึด
เฮ้ยใครมีอะไรติดมือไหมเนี่ย
ไม่มีมั้งไม่มีไม่มี ทำไมอินวันวันนี้มันเยอะวะแล้วก็ไม่ค่อยไปตีกันด้วย
มาดีหวังหวังมาดี
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยอินโคตรเยอะวันน่ะ อินเยอะจัง
เฮ้ยกระจกมาว่ะ
นกมาถึงที่เลยเหรอ
อะไรจะไปตีครับ
จะไปตีครับ จะไปตีครับอินอินขึ้นมาครับอินขึ้นมาครับอินขึ้นมาครับเร็วๆครับจะไปตีแล้วครับ
ไปชื่นปะ
ได้
ใช่ใช่
ได้หมด เฮ้ยเหี้ย เมื่อกี้ไปดูชื่นมานะครับก็เลยมาบูแทนนะครับชื่นไม่มี
เอ้าใครอะ ปลาช่อนเหรอ
โอ้ ไอ้เหี้ย อะไรกูมีโกโก้รู้ไหม
มันไม่ใช่ไม่ใช่ชนไม่ใช่คนที่ชน ชื่นชนชื่นชนไม่ใช่
ไม่ได้ต้องกูไม่ได้ชนมึงเอาไปเหลืองเอาไหม
ไอ้อาจจะเอาไปอย่างเดียวอ่ะ
เอาแล้วที่มึงอยากเอาไปกูอ่ะ
เอาเอาตอนไหนครับผมบอกตอนไหน
เพื่อนมึงอ่ะ
แล้วใครแล้วใครแล้วใครชี้ดิชี้ดิอ่ะชี้ดิ
เนี่ยกูลงให้ดูเลย
ป่ะป่ะป่ะไอ้
เนี่ยไอ้คนหลังเนี่ย
ไปเตรียมตัวเลยไอ้
ปลาฉลามอ่ะ
ใครเนี่ยไปเตรียมตัวเลย
เหี้ยบอกกูโดนเหี้ย ยอด
สุดยอด เฮียจะถึง
โอเคครับโอเคโอเค
โอเคครับ
กูคนเดียวยังได้เลย
เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
เล่นดิเล่นดิ
นี่ไง เอาก่อนเอ้ยโดนกูเดี๋ยวกูโดน ไอประธานสนามไอ้สัตว์เอาประธานก่อน
กูเอาประธานแม่งก่อนกูเอาประธานก่อน
กูไม่เต็มที่หรอกกูลืม
เออกูแตก แตกเลยแตกก่อนเพื่อนเลย โอ้โหแตกครั้งแรกเลยนั่น
โอเคโอเคไปแล้วเจอกัน
เจอกันเจอกัน
เจอกันหนูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
เพื่อนเรานี่หว่ากระโดดหน่อยกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยใครอ่ะ
พี่นัท
เอาเอา
ไปนานก
เดี๋ยวพี่ขอแอดมินแบบว่านายกบอกว่าอยากแบบเอาสี่โรงเรียนแล้วแบบมามาบุกแบบรวมบุกกันทีเดียวอะไรเงี้ยน่าจะมัน
มันดีครับ รอเลย
น่าจะน่าจะโนเนียโซเซียอยู่
โนเนียโซเซียในปาน
มันก็ต้องมี
มันต้องมีสักโรงเรียนที่ชนะ
คอนเสิร์ตไง
คอนเสิร์ตมันเพื่อมันไม่เท่าไหร่วะแบบ
ไม่เท่าไหร่มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่
เคยดูว่าล่ะแบบมันตีกลางกันอะแบบสี่โรงเรียนตีกันอะ
กลางถนนไปเลยอ่ะ
เหมือนแบบมหานครนะ
เออเดินเดิน
ประมาณนั้นอ่ะ
รออะไรอย่างเงี้ยได้จอดตรงนี้แหละแม่มันเข้าอะ
ตรงนี้แหละ เออ
จอดแม่บูเข้าอย่างเออเอาดิ
ไปดิหวาดระแวงไปเลย ไม่เจอกูก็นก กูจะเล่นระวังละกูไม่เล่นตายคนแรกแน่นอนรอบหน้า อือแล้วกูจะขึ้นทำไมวะ
ล้างมัน
ล้างครับล้าง
โอ้โห
อะไรกันนี่อะไรกันไหน
คนเนี้ยกระหนกหนา
นกคนนี้นก
ถอดช็อปด้วยอ่ะถอดช็อปด้วยอ่ะ
ถอดดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวรอเล่นบูรอเล่นบูรอเล่น
เราเล่นบู
รอเล่นบูเดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวเราแอบแอบตรงเนี้ยแถวนี้ เฮ้ยเราแอบตรงนี้เราแอบตรงนี้แอบตรงนี้ระวัง แอบเอาดิเล่นดิ แม่งมีคนรู้เลยกูเล่นมันหนาเนี่ยจะลุมตลอดเลยอ่ะ โอ้ ไอ้มันจะตายมันรู้ใจร้อนอ่ะ แล้วมันจะเล่นในจุนตลอดเลยอ่ะ โอ้โหว้าว กูลืมกูลืมลืมเลือดโอ้ โอ้ลาชาโว้โอ้โอ้ลาชาโว้ กูลืมเลือดเลยกูเหลือหนึ่ง เออ เลือดเหลือหนึ่ง
เรายืนดูไปก่อนเรายืนดูยืนดูเขาเล่น
ยืนดูเขาเล่นนี่เลือดเหลือนิดเดียวนั่น สวยสวยสวย ระวังโหนกนะโหนกมันจะมาซ้อนนะระวังโหนกนะ เฮ้ยอยาโอ้โหจะตายเนี่ยนะเลือดกูเหลือศูนย์นั่นน่ะ ถอดช็อปเพื่อความปลอดภัย โอ้ยเอ้ยเบื้องหลังซอมบี้ เลือดเหลือศูนย์ ไป โคตรมัน เลือดเหลือหนึ่งผมวิ่งเข้าโรงเรียนแม่งเลยอ่ะ เย้ย อย่า ขอโทษเลยนะครับ
เอาเลยเต็มที่เต็มที่
โอเคครับเต็มที่ อือหือ ทำความสะอาดทำความสะอาดให้เขาด้วย กูนี่มันดีจริงๆแก๊งหน้ากากว่ะ
เล่น จี ที เอ มาสามปีแล้ว
อินหน้ากากอ่ะ
แกปลาช่อนมีความสุขว่า
ไม่ต้องสอนก็ได้นะ
โอเคโอเค
อินหน้ากากอะดูเอาด้วยกัน
เออ
เฮ้ย
โคตรเฟี้ยว
ไปไหนต่อ
ไปบูดิ
บู
ชื่นมีคนหนึ่งย้ายมาวันนี้แล้วนะ
ใช่เหรอแต่
ใช่ใช่
เมื่อกี้ไปมันมันล้างอะดิ
ล้างเลยอ่ะ
ใช่มันบางคนก็ถอดช็อปบางคนก็แต่ว่าบัวเนี่ยเขาเขาอยากเล่นอยู่แล้วไงอาวุธเขาพอมีอยู่
ใช่ เขาพร้อม
กันกนกไม่มีคนเลย
ใช่กระหนกล้างเลย
ไม่มีเลยอ่ะ อย่าพูดถึงนะไม่เอาอ่ะ
แล้วตอนตอนเย็นนี่มันก็จะทำปากดีกับ
สังเกตดู
กนกกับชื่นอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราเล่นใบอ่ะมันจะไม่สนุกไงถูกปะ
ใช่คนเริ่มคนยังมีน้อยอยู่เลย
มัน ใช่คนมันคนจะหายไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลยเราไม่อยากไม่อยากเล่นใบเท่าไหร่
วันนี้มีคอนเสิร์ตใช่ป่ะล่ะ
วันอาทิตย์มาอาทิตย์มีคอนเสิร์ตมาอาทิตย์พี่คุยกับนายกเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ นึกว่ามีวันเว้นวันหนึ่ง
คอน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 เสิร์ตกี่โมงอะครับ
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์อ่าน่าจะทุ่มหนึ่งแล้วก็รวมชิงธงด้วยมีชิงธงด้วยนะ จะมีจะมีชิงธงเข้ามา
บุมบัมซัมบี้
ปูนก็น่าจบนะแต่ว่าตำรวจเห็น
โทรหาแม่มันเนี่ย โอเคเนี่ยแก๊งหน้ากากเนี่ยเพิ่งได้รู้จักเลยอะแก๊งหน้ากากอะมันนู่นตึงอยู่แล้ว แก๊งหน้ากากอะอินหน้ากากเขาเรียกอย่างงี้ อินหน้ากากเว้ย เย็ด อินมาแล้วเว้ยเฮ้ยเตรียมพอดีเลยว่ะ ลงดิครับรออะไรล่ะมาเตรียมแล้วน่ะมาเตรียมแล้วน่ะเล่นดิครับรออะไรล่ะ
Yeah oh
อืมเล่นกันยับนะวันนี้นะ
yeah เธอไม่ชอบผู้ชายดีๆมึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์
อินเว้ย
bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack เลย Do you wanna live with this man ไม่ได้โคตรลิทำยังผิดแปลกที่แท้มึงก็ชอบผู้ชายเลวๆแล้วก็ดีกันไปกูไม่
ใหญ่ เลยยอด อ่า ฮะฮะฮะอะไรนะอะไรนะ
bad กูไม่เป็นเทรนด์ goddamn เพลงนี้กูให้มึงเต็มเพลงคุยพอมึงตายเหี้ยเนี่ยกูเลวพอยังอะคุย
เมื่อกี้อะไรนะ
yeah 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 กูเลวพอยังอะคุย
อ้าวกูต้องเงียบ
คุยคุยคุย กูไม่บอกว่ารักกูให้เลยฟักกูเป็นเทรนพอยังอะ
คนเขาแค่คือบนดอยเมากัญชาเมาไฟลอย smoking มา popping sand ตำรวจมากูไม่แคร์
อุ้ย
sipping lean ทำกูเซแอล
อยากจะ ทำใหญ่เลย
เอสดี every day จอดรถขวางหน้าคอนโดตบเด็กวัดแย่งปิ่นโตพอพี่ทำแบบนี้แล้วมันดู
ยอด มาดิ มาดิ เดี๋ยวโอ้ยแป๊บเดียว
bad พอยังเธอชอบความแบบ
พอพอพอ
bad แล้วนี่ bad พอยัง I don't wanna sad I don't wanna mad รอแป๊บนึงนะพอดีแม่โทรตามคิดยิ่งช้าใช้ all the way กินข้าวราดแกงกูไม่ pay เยี่ยวลงทะเล เอาเนื้อใส่จานคนกินเจสาวมากูเย่เย่เย่
เยสไอ้สนับ โคตรเอา
yeah fuck the girl no condom
โอ้ ความรู้สึกจ้า
กินด้วยมือ no ช้อนส้อม
เฮ้ย
เยี่ยวสีม่วง is common ชอบจิบน้ำใบกระท่อมขโมยทองชอบวิ่งราววิ่งบนทางยาว
ครับ
วิ่งโคตรไววิ่งโคตรไกลพอพี่เติมมา ขับรถแข่งเด็กแว้นบนกระบะ
ทีละคน
แดน โดนค่าปรับเป็นแสนแต่ว่าผมไม่แบงมองเมื่อคืนกูแฮง เอ เอฟ เค ในแรง ในห้องเรียนกูแบงใครก็รู้
มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack เลย Do you wanna live with this man ไม่ได้โคตรลิ้นทำยังผิดแรงที่แท้มึงก็ชอบผู้ชายเล
เหี้ยบนนี้เลยเหรอ
วๆบอกกูดีกันไปกูไม่ bad กูไม่เป็นเทรนด์ Goddamn เพลงนี้กูให้มึงเต้นเพลงคุยพวกมึงตายเหี้ยเนี่ยกูเลวพอยังอะคุย yeah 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 กูเลวพอยังอะ
มีที่แบบนี้ก็ไม่บอกมีไหม
คุยคุยเฮ้ยกูไม่บอ
ไอ้เหี้ยบนนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ฟักกูเป็นเทรนพอยังอะ
ว่าฉันไม่ดี แต่เธอเองก็ไม่ใช่นางฟ้า และฉันไม่ใช่เจ้าชายรูปงามที่นั่งคอยเธอบัลลังก์มาเคยดีเมื่อก่อน แต่ตอนนั้นเธอมองไม่เห็นงั้นกูจะเลวให้ดูพ่อแม่มึงกูจะด่าไม่เว้นกูต้องโดดยาสักที มึงจะได้ละกูแบบปีดไม่เคยคิดจะทำไม่ดี แต่มึงบีบให้เป็นแบบนี้ กูจะตบหน้ามึงและเอาคุย
ตาย
อม กูจะเย็ดหน้ามึงจนกว่ามึงจะร้องไห้โฮ
เป็นคนเรียนผิด เอ้ยแดกโปเมตาซีน สโมกกันชลีมีเทซียำลงกับนิโคติน ตากูแดง
ลงดิ
เหมือนกับอีเทจี เธอชอบคนเลวกูแม่งคน fail ไม่เป็นแมงลาคนดี
ประธานมันก็วิ่งโคตรเยอะเลยนะ
ห่างกูนี้ห่าง smoke weed เมา อย่างนี้เปล่าที่เธอชอบ
วิ่งขึ้นไปอย่างเยอะ
กูเลยต้องเมากะท่อมเพื่อเธอจะชอบกระแทกใจ
ข้างบนตึกมีป่ะพี่
เจอแบบนี้แม่งกระแทกใจ พอเดินเธอทิ้งเลยเดินตามแม่งไป ฉันเลยต้องใบไม้กินกับยาแก้ไอ พอเข้าใจ พอเข้าใจ พอที่ฉันมีมันก็ไม่เท่าไหร่ มีแต่บอลไทยแต่ซ้อนมอไซค์แต่รถกูแซงซ้ายจนพอแม่งตายเลย
เฮ้ยประธานมันไม่นั่นนั่นน่ะ
มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack เลย Do you wanna live with this man ไม่ได้โคตรลิ้นทำยังผิดแรงที่แท้มึงก็ชอบผู้ชายเลวๆบอกกูดีกันไปกูไม่ bad กูไม่เป็นเทรนด์ Goddamn เพลงนี้กูให้มึงเต็มเพลงคุยพวกมึงตายเหี้ยเนี่ยกูเลวพอยังอะคุย yeah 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 yeah
มันถีบได้ไหม
กูเลวพอยังอะคุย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 เฮ้ยกูไม่บอกว่ารักกูให้เลยฟัก
เออเราจะโบ
เอ้ยเอาดิเล่นมาดิเล่นมาดิ
ไอ้เหี้ยมันอยู่แถวนู้นก็ไม่บอกมันนะ
When the first time for the พวกกู got my hat อ่ะ I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตัวพวกเด็กกับพวกไอ้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กก็จอแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้ามทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จอพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
เหี้ย
แล้วมึงสู้กูไม่ได้สัตว์เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไร
เอ้าแล้วประธานไปไหนวะ
เอาแล้วประธานมันไปไหนอ่ะ จ้า
อ๋ออันนี้อันนี้คือเข้ามาใหม่หรือว่าไง
ตายตายแล้วตายแล้ว
โอเค
พี่สาวก็ถอดช็อปด้วยนะครับ
นอนหน่อยครับผมนอนหน่อย
ขอนอนหน่อยนะครับ
พี่เป็นแต่เสื้อมันของผม
โอเคครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็ไปแล้วครับ ถ้าอยากให้เล่นอีกก็กดไลค์กดแชร์มาครับนะ ไปแล้วครับ หน้าวันนี้ไปละ พอละ ไปเลยจ้า